สวัสดีค่ะ FC วันนี้แม่น้องอดามาตามเลขน้าสาวพี่น้องน้าสาวงวดที่แล้วฝันเห็นเด็กน้อยมาบอกเลข31ตรงๆงวดนี้พี่น้องเลขความฝันเพิ่นพี่น้องเพิ่นฝันว่ามีผู้เฒ่ามาเอาเลขให้3โตพี่น้อง และความฝันของเพิ่น
เนี่ยจะทำแบบนี้นะ
ว่าพ่อเพิ่นฝันได้เลข3โตแล้วพี่น้องผ่านมามือสองมือเพิ่นก็ได้จุดธูปพี่น้อง มันบังเอิญหรือจังใดพี่น้อง เลขความฝันกับเลขธูปที่จุดตรงกัน3ตัวหางเดียวพี่น้องเฮาก็ไปรับชมรับฟังเลยค่ะเพิ่นได้ตัวใดไปเลยค่ะ
เอาโต
สวัสดีค่ะ FC
มันก็ตัวเล็กเหมือนกันนี่มันโตกว่าลูก
มื้อนี้พบพ่อแม่น้องดาคือเก่าพี่น้อง เป็นหยังคือพบพ่อแม่น้องดาคือ
ตัวเล็ก แต่ว่า
มีแต่อันนะพี่น้องเพอยังพี่น้องเพราะว่ามื้อนี้แม่น้องดาจะมาเว้าเรื่องผีนาพี่น้อง
มันไม่เท่ากัน มันตัวสูงกว่า
เป็นญาติของแม่นะ
จะอุ้มเนี่ยลูก
เอ้าสวัสดี FC ก่อนค่ะสวัสดีทำไง สวัสดี FC ก่อนเห็นไหมนะตามกล้องเลยอ่ะสวัสดี
ค่ะ
FC ก่อนทำไง
สวัสดีค่ะ FC
อันนี้หนูเพิ่งมาจากโรงเรียนค่ะ
หนูเพิ่งมาจากโรงเรียน
สนุกไหมคะไปโรงเรียน
ที่หนู
คุณครูสอนอะไรบ้าง
ABC
ปะ ABC เลยเหรอคะโอ้โหสอน ABC อ่ะไปเล่นก่อนลูกไป
นั่นดูชุดหนู ชุดหนู
ชุดหนูอ๋อหนูอวดชุดหนูสวยโอ้โหพี่น้องอยากอวดว่าชุดสวย ชุดสวยไปเล่นของหนูไปให้แม่ทำงานก่อนค่ะ พี่น้องรับน้องอันดามาจากโรงเรียนพี่น้อง เพราะว่าไปได้ไปหาอันแม่อันดาได้ไปหาหน้าพี่น้อง
จ๋า
หน้าน้องสาวของแม่
มีเพื่อน
น้องสาวของอัน
อะไร
พี่น้องกันเลยพี่น้องเพิ่นเป็นหน้านะพี่น้องได้ไปหาเพิ่น
ไปเล่นกันเถอะ เรากินข้าวกัน
เพราะว่าได้ยินข่าวว่างวดที่แรกเพิ่นถือเลขพี่น้องแม่อันดาก็เลยไปหาเพิ่นเลย
อยู่บ้าน
เพิ่นน่ะพี่น้อง
นะอยู่
เลขนี่บ่แม่นเลขแม่น้องดาเด้อพี่น้องเด้อเป็นเลขผีนาของน้าสาว
บ้าน ไม่ได้เพราะเรา ต้องที่ แต่พ่อฉันด่า
น้าสาวนี่เพิ่น
ได้อย่าพาไปบ้านเรานะ
เขาเรียกยังพี่น้องเพิ่นจุดธูปเพิ่นจุดธูปขอพี่น้อง และ เลขมันบังเอิญหรือจังใดพี่น้อง เลขจุดธูปกับเลขความฝันของ
กัน
หน้า มันตรงกันพี่น้องเพิ่นก็เลยบอกให้อยากให้แม่น้องดา
รู้มากินข้าวได้แล้วจ้าเสร็จแล้ว
ไปเป็นสะพานบุญให้เพิ่นพี่น้อง
ค่ะไม่ใช่
เพิ่นก็เลยโทรบอกแม่น้องดาให้แม่น้องดาไปหาพี่น้องพอแม่น้องดาไปหาแล้วพี่น้องเพิ่นบ่สะดวกออกกล้องเพิ่นบอกแค่ตัวเลขมาให้แม่น้องดาให้แม่น้องดานำมาเล่าสู่ FC ฟัง
อ้วนคนนี้
เพื่อ
อ้วนคนนี้ก็เป็น
บ่แน่พี่น้องเผื่อวันที่ 16 กันยายน 68ออก3ตัวตรงๆก็ได้พี่น้อง
คนนี้เป็นน้องนะคนสุดคนนี้เป็นพี่นะ ลูกไปลูกกินข้าวเร็วเลยน้องเขายังไม่เก่ง
หน้าเพิ่นกะ เพิ่นบอกพี่น้อง แม่น้องดาจะเล่าความฝันก่อนเนาะพี่น้องเนาะ
ไปเล่นกัน
ในเพิ่นจะเล่าความฝันก่อนพี่น้อง
แต่ฉันกินข้าวก่อนนะน้องฉันเนี่ยฉัน
เพิ่นพี่น้อง เพิ่นฝันพี่น้องเริ่มต้นจากเพิ่นฝัน
อุ้มน้องฉันไปเล่น
เพิ่นฝันว่า
อยู่กับแม่ฉันเองนี่ไง
เพิ่นได้เล่าให้แม่น้องดาฟังแล้วพี่น้องเพิ่นฝันว่าเพิ่นน่ะได้ไป
น่ารักเหมือนเธอเลย
ไปเกี่ยวข้าวพี่น้องมันนาเกี่ยวข้าวเพิ่นละพาไปเกี่ยวข้าวกับพ่อบ้านเพิ่นพี่น้องเกี่ยวข้าวไปเกี่ยวข้าวมาเลยพี่น้องและมีผู้เฒ่าสองคนผู้ชายมาสองคู่พี่น้อง
ตามิ่งมา
เพิ่นขี่เกวียน
ก็เหนื่อยก็เหนื่อยก็
เพิ่นขี่เกวียนมาพี่น้องขี่เกวียนมาแล้วในเกวียนมีเขาไปยังเต็มพี่น้องคือนั่นคือความฝันเพิ่นคือย้อนไปสมัยแบบว่าบ่มีรถล่านะพี่น้องเพิ่นว่า และบัดนี้เพิ่นว่าขี่เกวียนมาพอขี่เกวียนมาแล้วมันหยุดอยู่เพิ่นที่บนเพิ่นเกี่ยวข้าวกับพ่อบ้านเพิ่นพี่น้องเพิ่นก็เลยว่าบ้านนี้มีข้าวหลายบ่ ทางหน้าแม่น้องดาก็เลย ตอบไปว่า มีอยู่ เพิ่นก็เลยว่ามีหลายบ่หน้าแม่น้องดาถามมีหลายมีหลายอยู่เพิ่นว่าเอาบ่หน้าแม่น้องดาแม่ หน้าของแม่น้องดาก็ว่าเอาอีกเพิ่นก็เลยโยนเขาเป็นเขาที่เพิ่นมัดพี่น้องเวลาคนแต่ก่อนเพิ่นเกี่ยวข้าวพี่น้องเนาะเพิ่นเกี่ยวแล้วเพิ่นก็จะเฮ็ดเป็นมัดมัดไว้เพิ่นแล้วเพิ่นก็โยนโยนโยนให้พี่น้องโยนให้ประมาณ 4-5 มัดได้พี่น้องมัดบักใหญ่เพิ่นกองไว้อยู่หน้าที่เพิ่นเกี่ยวข้าวพี่น้อง แล้วทีนี้พี่น้อง เพิ่นผู้ชายผู้หนึ่งเลยบอกว่า อันได้ข้าวแล้วค่อยแถมมัน ค่อย ให้ ถ้ามันแถมมันทะเบียนรถทะเบียนเกวียนนะพี่น้องทะเบียนแบบทะเบียนเกวียนนะพี่น้องว่ามันมีป้ายที่ว่าเขียนบ้านนั้นบ้านนี้นะพี่น้องทะเบียนน่ะ ถ้าเป็นภาษาบ้านเฮาคือทะเบียนรถเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นโอ้ยทะเบียนรถข่อยก็บ่ค่อยดี
อะไรจะง่วง
ทะเบียนเกวียนข่อยแต่บ่ค่อยดีแบบนี้นะพี่น้อง อันรหัสเกวียนข่อยนี่ที่เจ้าจื้อได้บ่ที่เจ้าจื้อเจ้าจดไว้เด้อเทื่อหน้าข่อยมาอีกข่อยก็สิเอาเขาให้อีกเพิ่นว่าพี่น้องและเพิ่นก็เลยได้จ
เราไปเรียกสัตว์น้ำ
ดเลขที่อัน ทะเบียนของเกวียนนะพี่น้องเป็นเลข3ตัวหางเดียวพี่น้องเลขก็คือเลข609พี่น้องเดี๋ยวแมงได้ให้เบิ่งเลยพี่น้องเด้อ609บัดที่นี่มันสิผิดตรงไหนพี่น้องพอเพิ่นสะดุ้งตื่นมาแล้วเพิ่นก็มาเล่าให้พ่อบ้านเพิ่นฟังพี่น้องเพิ่นก็โทรมาหาแมงดาแต่เช้าๆพี่น้องแมงดาเสียได้แต่คือว่าเพิ่นบ่ออกกล้องเพิ่นบ่กล้าออกกล้องพี่น้องคนในหมู่บ้านแมงดาจักเพิ่นเป็นหยังพี่น้องเวลาเขาจับกล้องกับหยังเพิ่นสิเขินเพิ่นสิอายแบบว่า เพิ่นบ่ค่อยอยากเข้ากล้องนะพี่น้องแมงดาก็บ่อยากไปบังคับเพิ่นแบบว่าสมมุติว่าบ่สะดวกก็บ่เป็นหยังบางทีหลาย FC บางคนก็สิว่าแม่น้องอันดา คือเว้าเอาตัวเลขมาเว้าผู้เดียว เหมือนคนเป็นบ้าจังซี่คนบางคนกันนะพี่น้องหรือว่าไปหาคลิปบ่ได้บ่คลิปนะมีพี่น้องแต่ว่าเพิ่นบ่ค่อย อยากออกกล้องให้แม่น้องดานะพี่น้องเพิ่นก็จะบอกเพิ่นอายหรือเพิ่นว่าโอ้ยอันย่านบอกไปแล้วย่านเลขบ่ถูกย่าน FC มาด่าเพิ่นก็คิดของเพิ่นแบบนั้นนะพี่น้องแม่น้องดาก็ไปบังคับเพิ่นบ่ได้พี่น้อง ก็เลยเว้าตกลงกันว่าเอ้าบ่เป็นหยังให้แม่น้องดาเอาตัวเลขมาและเพิ่นก็เล่าความฝันให้แม่น้องดาฟัง กับความฝันก็คือแม่น้องดาเว้าเลยพี่น้องและบัดนี้พี่น้องเพิ่นแล้วจะคิดหยังพี่น้องพอฝันแล้วเพิ่นก็เล่าให้พ่อบ้านเพิ่นฟัง และเพิ่นว่า2-3มื้อมาเพิ่นจะคิดจังไดพี่น้องและเพิ่นก็เลย ไปจุดธูปพี่น้องจุดธูปในต้นตาลพี่น้องต้นตาลมี3ต้น เพิ่นก็เลยขอจุดธูปก่อนนะเพิ่นก็เป็นคนมักเลขคนหนึ่งนะพี่น้องแต่ว่าเขาพรรษามานี่เพิ่นบ่ได้เล่นเลขเลยพี่น้อง มีแต่งวดพูดงวดก่อนพี่น้องงวดที่ผ่านมานะเพิ่นร้อยเล่นพี่น้องเพิ่นร้อยเล่นแล้วเพิ่นก็ถือ เพิ่นเลยถืออันที่มันออก31พี่น้องเพิ่นก็ได้50 บาทพี่น้องเพิ่นร้อยเล่นพี่น้องอันเพิ่นฝันเด้พี่น้องเด้เพิ่นก็ฝันว่ามีเด็กน้อยมาห้องบอกเลข31เด้อ31เด้อเพิ่นก็ซื้อพี่น้องเพิ่นก็เลยถือ เพิ่นบัดนี้พ่อมางวดนี้เพิ่นมาฝันอีกเพิ่นก็เลยมาเล่าให้แม่น้องดาฟังพี่น้องปกติถ้าเข้าพรรษาเพิ่นจะบ่เล่นเลขเพิ่นสิงดคือเวลาเข้าพรรษาแล้วเพิ่นสิงด นอกจากเพิ่นฝันแบบ ฝันเป็นตัวเลขเพิ่นซื้อแบบนี้พี่น้อง
เก็บของดีกว่า
ก็คือถ้าเข้าพรรษาแล้วเพิ่นบ่ค่อยฝันแบบนี้พี่น้องแบบมื้อน่ะจักคิดจังได๋เพิ่นว่าจักจังได๋นอนจังได๋แล้วมีคนมีเด็กน้อยมาบอกเลข เพิ่นก็เลยขอผิดศีลให้เด้อเพิ่นว่าเพิ่นก็เลยลอยพี่น้องลอยแล้วเพิ่นก็ถือ
หาเพื่อนดีกว่า
เพิ่นก็เลยบอกแม่น้องดาว่าโอ้ย งวดนี้ฝันเลยได้เพิ่นว่าแต่ตัวเพิ่นน่ะสิบ่ซื้อเด้อพี่น้องเด้อเพราะเพิ่นบอกว่า อัน
ก็เลยมา
เพิ่นผิดคำอัน สัญญาแล้วเทื่อหนึ่งเพิ่นบ่อยากผิดเทื่อสองแต่เพิ่นอยากให้แม่น้องดาเอามาเผยแผ่เพื่อเป็น โชคเป็นลาภของ FC พี่น้องเลขบ่หลายหางเลยพี่น้องแล้วก็เอาพ่อเพิ่นเล่าความฝันเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นได้มา609ความฝันนะพี่น้องจดทะเบียนนั้นทะเบียนเกวียนนะพี่น้องทะเบียนเกวียนสมัยก่อนมีเพิ่นสิเอางัว2โตขี่ไหมพี่น้องขี่เกวียนไป แล้วมันก็มีทะเบียนเกวียนเพิ่นก็จด609พี่น้องแต่มามือสองมือแล้วเพิ่นจะคิดจังไดพี่น้องเพิ่นเลยจุดธูปขอจุดธูปพี่น้องเลขธูปเพิ่นก็มา609ตัวเดียวกันอีกพี่น้องเพิ่นก็ขนลุกขนพองเพิ่นว่าโอ้ย อีหยังสิมาเป็นปานนี้นะพี่น้องเพิ่นว่าเอ้าสรุปแล้วเลขของเพิ่นมีตัวใดแน่พี่น้อง
กระทรวง
พี่น้องอันนี้เป็นเลขผีนาพี่น้องวันที่16สิงหาคม68เลขของน้าสาวพี่น้องน้าสาวเพิ่นบอกว่า
นี่ลูกแกนี่น่ารักจริงๆเลยนะ
เพิ่นฝันพี่น้องเพิ่นฝันว่า
นี่แก
ได้ไปเกี่ยวเขากับพ่อบ้าน เพิ่นบอกว่าเพิ่นเกี่ยวเขากับพ่อบ้านพี่น้องอันนี้ความฝันนะพี่น้องเด้อเพิ่นฝันว่าได้เกี่ยวเขากับพ่อบ้านพี่น้องแล้วเกี่ยวไปเกี่ยวมาแล้วมีพี่น้องมี
ทำไมลูกแก
ผู้ชาย2คนขี่เกวียนผ่านมาพี่น้องถามว่าเอาเขาบ่เพิ่นก็โยนเขาให้พี่น้องโยนเขาประมาณ 4-5 มัดพี่น้องพอโยนเขาแล้วเพิ่นว่าเอ้าจดเอาแม่ทะเบียนนั้นทะเบียนเกวียนข่อยนี่มีเลขตัวใด และน้าสาวของแม่น้องดาก็เลยจดพี่น้องเลข เกวียน609พี่น้องแม่น้องดาไปตัดออกมา600969พี่น้อง บัดนี้พี่น้องพอจากเพิ่นฝันมาแล้วพอมาผ่านมามือสองมือพี่น้องเพิ่นก็เลยมาจุดธูปพี่น้องจุดธูปขอจักเพิ่นคิดจังไดเพิ่นว่าพี่น้องก็เลยจะขอจุดธูปขอพี่น้องเลขธูปกับเลขความฝันตัวเดียวกันพี่น้อง สามตัวตรงกันเป๊ะเลยพี่น้อง609พี่น้อง มันเกิดหยังขึ้นพี่น้องเพิ่นแม้กระทั่งเพิ่นเล่าให้แม่น้องดาวฟังเพิ่นก็ยังขนลุกไปนำเด้พี่น้องเพิ่นว่าป้าบ่น่าเชื่อเลยพี่น้องว่าเลขความฝันกับเลขธูปนี่มันสิอันเดียวกันพี่น้อง ก็แคปหน้าจอไว้เด้อพี่น้องเด้อเอาไปเปรียบเทียบหลายๆอาจารย์หลายๆสำนักเบิ่งแต่ว่างวดที่แล้วเพิ่นก็ถูก31พี่น้องแต่ว่างวดที่แล้วนะเพิ่นฝันว่าเพิ่นถูก เพิ่นฝันว่ามีเด็กน้อยมาบอกเลข31พี่น้องเพิ่นก็เลยยอมผิดศีลซื้อพี่น้องปกติเขาพรรษาแล้วเพิ่นบ่ซื้อเลขพี่น้องน้าสาวของแม่น้องดาเป็นคนที่มักเลขพี่น้อง ก็บ่ได้ถูกทุกงวดเด้อพี่น้องเด้อเพิ่นก็บ่ได้ถูกทุกงวดมีบางงวดก็ถูกบางงวดก็บ่ถูกเพราะว่าเพิ่นก็ บ่ได้ฝันสูงงวดนะพี่น้องบางงวดก็ฝันติดกันก็เลขก็เข้าบางทีก็ เข้างวดนี้งวดหน้าบ่เข้าจังซี่นะพี่น้องเพิ่นก็ว่านะพี่น้องแต่ว่าเพิ่นว่างวดที่ผ่านมาเพิ่นก็รับทรัพย์ไป50บาทพี่น้องงวดนี้เพิ่นว่าเพิ่นมั่นใจว่ามาใน3ตัวนี่แน่นอนพี่น้องบ่60 90ก็69พี่น้อง แคปหน้าจอไว้พี่น้องไปหาเปรียบเทียบหลายๆอาจารย์หลายๆสำนักเบิ่งเลขนี่เลขผีไห้ผีนาเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่าเป็นผู้เฒ่าสองคนมาบอกเลขเพิ่นว่าพี่น้อง
ไม่กลัวความสูงนะ
เอาก็ แต่ว่าเสียดายพี่น้องเพิ่นบ่สามารถออกกล้องได้เพิ่นให้เอาแต่ตัวเลขกับเพิ่นเล่าความฝันให้แม่องดาฟังพี่น้องแม่องดาก็มาฝาก FC พี่น้องเอาก็ขอบคุณเพิ่นหลายๆที่ให้แนวทางขอให้ FC มีโชคมีลาภ กับเลขผีนานะคะ